ไปตรวจวัดเนาะ ก่อนจะเข้า
ปิดจมูกให้ดีนะ น้ำยาฆ่าเชื้อ
ค่ะ เข้ามาแล้ว มองทางพี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาบุญมาฝากนะจ้า วัดไร่ขิง ปกติคนหลายเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าองค์พระใหญ่ๆ อยู่ข้างในเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปมั้งเนาะ เบิ่ง โชว์นี่ โชว์ดอกบัวนี่ เอาดอกไม้มาฝาก ให้กับหลานสาว เนาะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไหว้พระก่อนเนาะ ค่อยว่ากันนะจ๊ะ เด้อพี่น้องเอ้ย กราบเพิ่นนำกันเนาะจ้ะ เข้าไปนะมั้ย เข้าไปไหมบ้ง เดี๋ยวขออนุญาตกราบพระท่านก่อนเนาะ ว่ากันนะคะ คนเริ่มมาขอพรกับพระเนาะ สาวเข้าไปแล้ว เข้าไปกราบแล้วหลานสาว อันนี้เฮาก็มาชมรูปปั้นเนาะจ้ะพี่น้อง นักร้องแต่ละคนน่ะนะ รุ่นเก่าๆ รุ่นใหม่ รุ่นเก่า ส่วนหลายรุ่นเก่าเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน คือบ่พี่น้อง คือเนาะ เหมือนเป๊ะ เฮามาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งดู มากราบมาไหว้เพิ่นได้เด้อนี่เนาะ <laughs> ป๊าด จะเป็นคือคักนะ เข้ามาถอดรองเท้าได้เด้อ เพิ่นให้ถอดรองเท้าได้เข้ามา เพิ่นบ่ให้ใส่เด้อ เห็นเพิ่นยิ้มใส่บ่จ้าพี่น้อง <laughs> ป๊าด จะเป็นคือ เหมือนเป๊ะๆ อันนี้เพิ่นอันจัดสวนใหม่งามงามพี่น้องเอ้ย ร่มรื่นดีดี คนนั่งมาพี้หลาย มันอีหยังอ่ะ เด้อ ร่มรื่นมาก มีผู้คนนั่ง จัดไป วัดไร่ขิงน่ะ เด็กน้อยมักมาเนาะพี่น้องเนาะ มักมาหลิ้น มีร่ม เอา ถ่ายรูป เนี่ย เด็กๆ เด็กชอบเล่น เบิ่งนำกันนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อากาศร่มรื่นดีดีพี่น้องเอ้ย ว้าย มันอีหยังอะน่ะ ยับออก ว้า เออ หลานสิขึ้นค่อย ขึ้นรถ เดี๋ยวเราจะไปสั่งกาแฟกันดีกว่า น้อง เอาคาปูเย็นแก้วหนึ่งค่ะ นี่กาแฟ อยู่ในวัดไร่ขิงคนซื้อ
ขอบคุณค่ะ สั่งยังคะ สั่งแล้วนะจ๊ะ ชำระเงินเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สั่งอะไรจ๊ะ
เอาชามะนาวเย็นแก้วหนึ่งแล้วก็ชาเขียวเย็นแก้วหนึ่งค่ะ
สามพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเข้าไปไหว้เพิ่นเนาะค่ะ องค์พญานาค องค์พญานาค ไปยัง เดี๋ยวเราสิไปให้อาหารปลาก่อนเดี๋ยวจั่งออกมาไหว้เพิ่นเนาะ
หมดแล้วมา
ไปให้อยู่คม อ๋อ <laughs> อ๋อ คือแห้งเนี่ยบัดนี้
เออตัวใหญ่ ไป
มาเด้อพี่น้องเด้อเป็นตาฮักใช่ไหม โอ้ยดูตึ๊ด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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไป จับแน่นๆเด้อ ไปคักๆบัดนี้ เอาบ่งจับซองอันไหม โอ้ยจะเป็นลายพี่น้องเลย สิตกแล้วบัดนี้มึง แห้งๆไหมมึงอย่าง <laughs> เอา
หมดแล้ว วิวสวยจัง
ไปย่าง รูปปั้นสวยงามพี่น้อง คนก็จะเข้ามาชมแบบเนี้ย มาถ่ายรูปมาชมเป็นห้องโถง สวย สวยงาม เดี๋ยวเฮาจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ເອາບຸນມາຝາກນຳກັນເດີ້ຈ້າ. ບ້ອງ ຈົບຄລິບ. ກິນກາແຟນຳກັນ. ກາແຟ. <laughs> ສະຫວັດດີສະວີດັດ. <laughs>